สัญญาไว้นะครับ พ่อแม่ลูกว่าเราจะกลับบ้านเลย ไม่แวะที่ไหนล่ะครับ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว สุดท้ายโดนตู้ตุ๊กตาตกทั้งครอบครัวเลยครับ ตู้ตุ๊กตาละลานตามาก ไม่รู้จะคีบตู้ไหนก่อนเลยทีนี้ ตุ๊กตาข้างในแต่ละตู้ก็มีแต่ดีๆทั้งนั้น PRESSO ขอคีบสติ๊กก่อนก็แล้วกันนะครับ อยากได้มาก แม่ก็พากย์ตลอดเวลาแม่ขยับซ้ายขยับขวาอยู่นั่นแหละครับ ความจริงตาแม่ไม่ค่อยดีนะ ตา PRESSO ดีกว่า แต่ไม่รู้ทำไม PRESSO เชื่อแม่จัง ปล่อยลงไปเลยครับ เป็นไงตรงนะครับ แต่คีบไม่ขึ้น ขอลองมาอีกสักตัวสิ แม่ก็เหมือนเดิมเลยครับ พากย์ตลอดเลย จนพ่อบอกว่าให้ลูกคีบเองเถอะ แน่พ่อบอกยังไม่เชื่อ ขยับเองเลย เป็นไงล่ะเสียไปอีก 10 บาทครับแม่
แม่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับแม่แต่รอบนี้PRESSO ขอทำเองนะครับ แปวเกือบได้แต่ไม่ได้ครับ กลับบ้านกันเถอะครับแม่หลายบาทแล้ว